ผมมีลูกน้อง5 คน อยู่กันมา10 ปี พูดไทยไม่ได้สักคำ ทีนี้ต้องทำยังไง เวลาที่ลูกน้องพูดมา ผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง พอเวลาที่ผมพูดไป ลูกน้องก็ฟังไม่รู้เรื่อง เนี่ย ผมใช้ไปซื้อมะพร้าวนะครับ ให้ไปซื้อมะพร้าวมาแกงดู มันซื้อมะพร้าวที่ไม่มีน้ำมาเนี่ยมะพร้าวทุยอ่ะซื้อมะพร้าวทุยอ่ะ วันนี้ เราจะทำเมนูไข่ นะครับ นี่คือเป็นเมนูเด็ดเลยนะ หากินยากนะไม่ค่อยมีที่ไหนนะ เป็นเมนูที่ว่าผม ไม่ค่อยอยากออกมาเผยแพร่นะครับ เห็นไหม เทคนิคก็คือง่ายๆนะครับเนี่ย แบบเนี้ยเราไม่ต้องทำให้มันแตกนะครับเราก็ใส่ไปเลยเห็นไหมเนี่ย ใส่ไปเลยเห็นไหม ใช่ไหมเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวคอยสักพักนะครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบเมนู ต้ม รสเด็ด นะครับ แต่มันอยู่ในเมนูไข่ ใช่ไหม ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ยังไม่เคยเห็นเมนูแบบนี้นะครับ เป็นเมนูที่ว่า ทำยากมากนะครับ ด้วยประสบการณ์ 30 ปีนะครับที่ผมเป็นเชฟในกรุงเทพมา แล้วก็ สู้ชีวิตในกรุงเทพ นะครับ ผมก็ถึง คิดว่า บั้นปลายชีวิตนะครับ บั้นปลายชีวิตหนึ่ง ขอกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดนะครับผมก็ได้ตัดสินใจนะครับมาเปิดร้านอาหาร นะครับ มีลูกน้องทั้งหมด5 คนนะครับ อยู่กันมา10 ปี พูดไทยไม่ได้สักคำ เพราะอะไร เวลาที่ผมพูดไป ลูกน้อง ก็ฟังไม่รู้เรื่อง พอเวลาที่ลูกน้องพูดมา ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องทีนี้ปัญหามันต้องทำยังไงผมก็ตัดสินใจ ใช้ไปนั่งเฉยๆเดี๋ยวผมทำเอง นะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ เข้าใจไหม